อีกหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
อย่าแลมเมื่อตอนสาวๆโอ้อะลำไยไหทองคำล่าสุดอย่างที่บอกไปว่าเธอเนี่ยไปร่วมงานนะฮะ
ในตอนสาวๆ
Summer Sonic Bangkok นี่
จ้าแบงคอกแบงไร
เธอแบบ แอบลุ้นนะว่าแบบเพราะงานนี้เธอแอบเครียดเหมือนกัน
ทำไมล่ะ
เพราะว่าเป็นศิลปินอินดี้สาวไทยนะฮะใน
อืมอืม
list เนี่ยมีหนึ่งเดียวเลย ที่ต้องขึ้นไปโชว์ถึง 30 นาที
อ่า
นะฮะซึ่งงานนี้เนี่ยคือเป็นงานระดับนานาชาติเธอคิดดูอ่ะมีใครบ้างที่อยู่ในสายอินดี้ลูกทุ่งที่ขึ้นไปโชว์
อืม
งานระดับนานาชาติแบบนี้ แล้วคือก็ก่อนอันนี้คือนึกขึ้นได้ก็จะเป็นมิลลิใช่ไหม
อ่าเออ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 มีลิมีแล้ว
เวทีอันนี้ก็คือเป็นสายสากลอันนี้คือ speak English ได้หมด แต่คือเธอต้องทำการบ้านเยอะมาก
เออ
ฉันเห็นนะ เธอแบบแม้ว่าทำงานเยอะมาก เธอก็มีไลฟ์นะ
อ่าอ่าอ่าเออเออแอบไลฟ์แอบไลฟ์
แอบไลฟ์ แอบไลฟ์มีแบบเวลาไลฟ์เล็บโน่นนั่นนั่นอ่ะก็จะมีเพื่อนเพื่อนฝูงฝูงนี่แหละเข้ามาในไลฟ์ของเธอ
เออ อืม
ไลฟ์เข้ามาในไลฟ์ของเธอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีบุคคลคนหนึ่งที่หลายคนจับตามองนั่นก็คือคุณบอสเอลหวาน
จ้า เออเออเออเอวหวานเอวไรเออ
หรือว่าคุณบอสอดีตแดนเซอร์ของคุณลำไยนี่แหละที่เข้ามาใช้คำว่าแทบทุกครั้งแหละแทบทุกครั้งแทบทุกครั้งเดี๋ยวส่งดอกกุหลาบให้บ้างอะไรอย่างงี้โน่นนี่มาหลายคนบอก
ค่ะ เหรอ อยากได้สักดอกหนึ่ง
อยากได้สักดอกเหรอเธอก็ไปไลฟ์ใน TikTok
เหรอ
TikTok แล้วเขาจะได้อ๋อเธอไม่ได้เธอปลิวแล้ว
ฉันปลิวไปแล้ว
เธอพูดภาษาลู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 ไง
เออ รู อืมต่อ
นั่นแหละพอเสร็จแล้วปุ๊บทีนี้คนก็แบบอุ้ยแฟนๆก็แบบเออ เรื่องราวมันผ่านมาแล้วนะ ก็แบบเฮ้ยน่ารักดี moment น่ารักดีลำไยก็บอกว่า
หวานหวานอืม
เห็นแล้วแหละว่าที่แฟนๆเขาเชียร์กันว่าแบบอยากจะให้แบบมี moment น่ารักแบบนี้นางก็บอกว่าก็เป็นพี่น้องกัน
เออ
เป็นพี่น้องกันถามว่าเรื่องการจะกลับมาหลายคนลุ้นว่าเป็นแฟนกันนั่นแหละ
เออ
ได้ไหม
เออ
นางบอกว่าตอนนี้เป็นพี่น้องกันแหละค่ะดีละอ่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ดู
เออ
หนูคิดว่าคือเราแบบอยู่ในสถานะแบบพี่น้องอะค่ะหมายว่าก็พูดคุยกันได้คือเราไม่ได้ทะเลาะกัน ก็ตั้งแต่แบบหมายถึงว่าตั้งแต่ตอนที่ทำงานก่อนที่แบบจะมีข่าวใหญ่อะนะคะ ก็คือตอนนั้นหมายถึงว่าเรื่องปัญหาต่างๆ คือเราเคลียร์กันจบไปแล้ว แล้วก็อยู่ในสถานะแบบการทำงานพี่น้องหรือว่าเจ้านายกับ ลูกจ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือปกติอะค่ะเป็นพี่น้องคุยกันตอนนี้คือหมายถึงว่าพอมันเป็นข่าวใหญ่มาปุ๊บ คือเราเลิกทะเลาะกันไปแล้ว <laughs> ใช่ ก็เลยยังคุยกันได้ปกติอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคุณบอสเขาก็ไปทำงานของเขา คุณลำไยก็ทำงานของคุณลำไย
ใช่ อืม
ณตอนนี้ก็คือเป็นพี่น้องคุยกันแต่ในอนาคต อันนี้คือก็ไม่ทราบ แต่ตอนนี้คุณลำไยโสดนะจ๊ะ
อ่า
สำหรับหนุ่มๆที่อยากจะแบบตามส่งขนมจีบขนมจีบคุณลำไยเนี่ย
เออเออ
คือเธอบอกว่าง่าย ๆเลย ฉันเป็นคนชอบ eat
เหรอ
ฉันเป็นคนชอบ eat ก็ขนมมาเปย์ฉันสิ
อ๋อส่งทุเรียนไปหา
อันนี้คือแบบคุย นี่มีนักข่าวถามว่าส่งทุเรียนได้ไหมนางก็บอกได้นะหนูชอบเออ
เออ เออเห็นไหมกะแล้ว
น่ารักน่ารักน่ารัก
เออใครๆก็อยากกินทุเรียนป่ะ
ฉันก็ชอบเธอ
เออฉันหิวมาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ